ย้อนกลับไปในการต่อสู้ครั้งที่ 132,044 เริ่มต้นขึ้น เพทท่านั้นก็กำลังทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ดูแลคนเจ็บทั้งสองคนนั่นก็คือทางกาฟิลแล้วก็ทางเอสโซที่ตอนนี้นั้นกำลังนอนหมดสติอยู่ เดิมทีและทางกาฟิลแล้วก็ทางเอสโซนั้นได้ล้มลงอยู่ที่ชั้นบนสุดของหอคอยนักปราชญ์และหลังจากที่ทั้งสองนั้นถูกย้ายมายังชั้น 4 เพทท่าเพิ่งจะทำการรักษาเท่าที่เธอนั้นจะทำได้จนเสร็จสิ้น ซึ่งทางเพทท่านั้นรับผิดชอบในการรักษากาฟิลส่วนทางเอสโซนั้นได้รับการดูแลโดยทางฟาร์มโดยทางกาฟิลแล้วก็ทางเอสโซนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่ในสภาวะปางตาย ซึ่งนี่ก็คือฝีมือของทางอัลแต่ถ้าว่าอัลนั้นกลับไม่ได้ลงมือทำลายพวกของเพทท่าเลย แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าการกระทำของอัลนั้นจะได้รับการอภัย หลังจากนั้นเองครับผมเสียงของเมลี่เนี่ยก็ได้ดังมาจากด้านหลังถามกับทั้งสองคนไปว่าพวกเธอนั้นทำการรักษาทั้งสองคนนี้เสร็จแล้วเหรอ ซึ่งเมลี่นะผมก็กำลังชะโงกเข้ามาดูในห้อง โดยเมลี่นะผมปฏิเสธที่จะทำการรักษาทั้งคู่ เพราะว่าเธอนั้นอ้างว่าเธอนั้นต้องการระวังภัย แล้วบนหัวของทางเมลี่ตอนนี้ผมก็มีแมงป่องแดงตัวเล็กนั้นกำลังเกาะบนหัวอยู่ เมลี่นะผมได้มองไปที่อาการบาดเจ็บของทั้งสองคนที่กำลังถูกพันด้วยผ้าพันแผล เนื่องจากว่าตอนนี้ผมทั้งเพทท่าและก็ฟาร์มนั้นพวกเธอทั้งสองคนนั้นไม่สามารถใช้เวทมนต์รักษาได้เลย ทั้งสองนั้นทำได้เพียงใช้ผ้าพันแผลห้ามเลือดไว้เท่านั้น และตอนนี้ทางเอสโซซึ่งเป็นผู้ใช้เวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มนั้นก็ล้มลงไปนอนกองกับพื้นไปแล้ว แต่ทางเพทท่าและผมกลับนึกอะไรขึ้นมาได้ว่าเดี๋ยวก่อนนะคนที่พ่ายแพ้เป็นคนแรกให้แก่ทางเอานั่นนะไม่ใช่พวกของกาฟิลนี่แต่ว่าเป็นซูบารุเพทท่าและผมได้กำหมัดแน่นทาบไปที่อกและทำการตะโกนร้องเรียกทางซูบารุและเบียทิสซึ่งทั้งสองคนนะครับผมไม่ได้อยู่ที่หอคอย และเพทท่านั้นก็คิดได้เลยว่าดูเหมือนกับว่าทั้งสองคนนั้นจะได้ถูกเอานะจัดการไปก่อนพวกของเอสโซเสียอีกและตอนนี้พวกเขานั้นได้หายไปไหน แต่ว่าทางเพทท่านะผมก็ได้คิดได้เลยว่ามันมีความเป็นไปได้อะไรได้บ้าง ที่พวกเขานั้นจะได้หายไปโดยไม่เหลือแม้แต่ร่าง ซึ่งทางเมลี่ที่อยู่ข้างๆผมกลับบอกว่าสถานการณ์ไม่น่าจะใช่แบบนั้นนะ เพราะว่าจากประสบการณ์ของเธอแล้วการกำจัดร่างคนให้หายไปนั้นถือว่าเป็นเรื่องยุ่งยากมาก ดังนั้นล่ะก็ทางเมลี่นั้นจึงได้คิดเลยว่าเอาน่าจะใช้วิธีการอะไรบางอย่างในการพาพวกซูบารุไปแน่นอน ซึ่งทางเพชรท่าฟังนะผมก็ได้ตอบไปว่า ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะช่วยซูบารุกลับมาได้สินะ และเธอนั้นก็ไม่เข้าใจว่าเอาคนนั้นนะคิดอะไรอยู่ ซึ่งฟาร์มที่อยู่ข้างๆนะผมก็ได้กล่าวไปว่า ไม่ว่าท่านเอานั้นจะคิดอะไรอยู่ แผนของเขานั้นก็คงจะถูกทำลายในไม่ช้า เพราะเธอนั้นได้แจ้งเรื่องนี้ให้แก่นายน้อยทราบแล้ว และนายน้อยที่ว่านั้นก็คือไลฮาร์ดแห่งตระกูลฟานแอสเทีย ซึ่งทางเมลี่นะครับผมก็ได้พูดขึ้นมาว่า ถ้าเกิดว่าดาบศักดิ์สิทธิ์สามารถบินมาที่นี่ได้แล้วก็ ไม่ว่าไอ้ชายสวมหมวกเหล็กนั้นจะมีแผนอะไรก็คงจะไม่มีปัญหาแล้วล่ะ ในทางกลับกัน เธอนั้นรู้สึกสงสารชายสวมหมวกเหล็กเสียมากกว่า หลังจากนั้นนะผมทั้ง 3 คนนั้นก็ได้ย้ายเหล่าคนเจ็บทั้งสองนั้นลงมายังชั้นล่าง และกาฟิลนะครับผมมีพรศักดิ์สิทธิ์การที่ให้เขานอนบนพื้นนั้นก็อาจจะช่วยให้เขาฟื้นตัวเร็วขึ้น และในขณะที่เพชรท่ากำลังเก็บของนะครับผม เธอนั้นก็สัมผัสได้ถึงของแปลกๆในกระเป๋า เธอนะครับผมจะได้ดึงสิ่งนั้นออกมา ซึ่งสิ่งที่อยู่ในมือของเพชรท่านะผมนั่นก็คือหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งเธอนะครับผมจำหนังสือเล่มนี้ได้ เพราะว่าในหอคอยแห่งนี้นะก็มีหนังสือแบบนี้อยู่มากมาย นั่นก็คือหนังสือแห่งความตายนั่นเอง ซึ่งการมีอยู่ของหนังสือแห่งความตายในหอคอยแห่งนี้มันนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก แต่การที่อยู่ๆมันปรากฏตัวในกระเป๋านี้ก็อาจจะเป็นเรื่องแปลก ซึ่งทางเอสโซนนั้นได้กำชับทุกคนไว้ล่วงหน้าแล้วว่าห้ามนำหนังสือแห่งความตายนั้นออกจากห้องสมุดเป็นอันขาด ซึ่งทุกคนนั้นก็ได้ตกลงกันแล้ว แต่หนังสือแห่งความตายกลับมาอยู่ในกระเป๋า และมันนั่นเป็นกระเป๋าของทางซูบารุ ซึ่งสิ่งของที่อยู่ในกระเป๋าที่อยู่ในมือของเพชรท่านะตอนนี้ก็เป็นของใช้ส่วนตัวของซูบารุและเบียทิช โดยในกระเป๋านั้นจะมีเสื้อผ้าสำรอง ไดอารี่การเติบโตของเบียทิสซึ่งซูบารุนั้นเป็นคนเขียนแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมหนังสือแห่งความตายนั้นถึงอยู่ที่นี่ได้และยิ่งแปลกไปกว่านั้นก็คือว่าชื่อของเจ้าของหนังสือแห่งความตายนี้กลับมองไม่ชัดอีกต่างหากและเมื่อสังเกตเห็นนะครับผมเพทท่านั้นก็ได้กลืนน้ำลายหนังสือแห่งความตายนั้นจะมีชื่อของเจ้าของชีวิตที่ถูกบันทึกเอาไว้เขียนไว้อยู่บนสันปกแม้ว่าจะมีคุณสมบัติพอที่จะอ่านหนังสือแห่งความตายในห้องสมุดได้หรือไม่แต่ก็สามารถเห็นชื่อในสันปกได้เช่นเดียวกันแต่ว่าชื่อบนสันปกหนังสือเล่มนี้นั้นกลับมองไม่เห็นแล้วก็ว่ามันได้ถูกขูดออกไปทำให้อ่านไม่ได้ซึ่งทางเพทท่านะครับผมก็ได้จินตนาการว่าแท้จริงแล้วหนังสือแห่งความตายเล่มนี้มันเป็นของใครและการที่มันถูกซ่อนไว้ในกระเป๋านี้มันคืออะไรซึ่งการที่มันถูกขูดชื่อออกไปนี้นั้นก็เพื่อที่จะเก็บซ่อนว่าหนังสือนี้เป็นของใครอย่างแน่นอนแต่เหตุผลที่มันซ่อนอยู่ในกระเป๋านี่นะเพื่อที่จะซ่อนการมีอยู่ของหนังสือเล่มนี้อย่างนั้นเหรอแต่ในเมื่อมันถูกซ่อนอยู่ในกระเป๋าซูบารุก็มีความเป็นไปได้ว่าหนังสือความตายเล่มนี้นั้นอาจจะมีเบาะแสเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เพทท่านั้นได้กำสันปกหนังสือแน่นและเชื่อว่าการคาดเดาของเธอนั้นไม่น่าผิดเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เอานั้นคลุ้มคลั่งขึ้นมาเป้าหมายเดิมทีแล้วคือเขานั้นต้องการอ่านหนังสือความตายของพิซิล่าบาริเอลผู้ชิงตำแหน่งราชาที่ได้เสียชีวิตไปแล้วแต่ไม่ว่ายังไงเสียก็ตามเขานั้นก็ควรจะมีเป้าหมายอะไรบางอย่างในหอคอยแห่งนี้และบางทีเป้าหมายนั้นก็คืออาจจะเป็นหนังสือความตายเล่มนี้ก็เป็นได้ซูบารุนั้นจึงตัดสินใจที่จะไม่สามารถมอบหนังสือเล่มนี้ให้แก่เอาได้จึงซ่อนไว้ในกระเป๋าตัวเองและนี่คือสาเหตุของรอยร้าวที่แตกหักระหว่างเอาและซูบารุแค่อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็น่าจะเข้าใจทุกอย่างแต่ว่าทางเมลี่นะครับผมที่อยู่ข้างๆทางเพทท่านะก็ได้บอกไปว่าเธอว่ามันนั้นน่าจะเป็นอันตรายนะเธอนั้นน่ะเข้าใจความรู้สึกของทางเพทท่าที่ไม่อยากให้เรื่องนี้มันจบลงโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ทางเพทท่านะผมก็ได้บอกไปว่าขอโทษนะแล้วแลบลิ้นออกมาเบาๆและไม่ว่าเมลี่จะพูดยังไงครับผมเพทท่านะก็ตั้งใจที่จะทำอยู่ดีแม้ว่าทางซูบารุและเบียทิสนั้นจะเคยเตือนอย่างหนักแน่นแล้วว่าการอ่านหนังสือความตายนั้นอันตรายมากและทางเอสโซนั้นก็เคยบอกว่าเคล็ดลับในการอ่านก็คือการปิดกั้นจิตใจทำให้จิตใจตนเองนั้นว่างเปล่าแต่ทางเพทท่านั้นไม่รู้ว่าตัวเองนั้นทำได้หรือไม่แต่ว่าเพทท่านั้นไม่ใช่เด็กสาวที่จะยอมนั่งเฉยๆโดยไม่ทำอะไรเธอนะครับผมได้สั่งเสียกับทางเมลี่ไปว่าเมลี่จังถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ฝากด้วยนะจากนั้นเพทท่านั้นก็ได้สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ค่อยเปิดหนังสือแห่งความตายบนตักดูและเธอนั้นก็ได้สัมผัสถึงศาสตร์ต้องห้ามของโลกใบนี้ตัดภาพมาที่เอานะครับผมเอานั้นได้บ่นออกมาประมาณว่าเขานั้นรู้อยู่แล้วว่าเด็กผู้หญิงเหล่านี้นะมันต้องคิดแบบนี้โดยเด็กผู้หญิงเหล่านี้นะครับผมอย่างที่เอาพูดถึงก็คือเพทท่าเมลี่แล้วก็ฟาร์มทั้ง3คนโดยทั้ง3คนนั้นมีทั้งประสบการณ์และความฉลาดที่ไม่สมกับวัยโดยเอานั้นเชื่อว่าหลังจากที่พวกเธอนั้นรักษากาฟิลและทางเอสโตที่ใกล้ตายเสร็จแล้วพวกเธอนั้นจะไม่หยุดนิ่งจะต้องลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งและพวกเธอนั้นก็ได้ค้นพบหนังสือแห่งความตายที่มีความหมายซ่อนอยู่ในกระเป๋าของใครบางคนซึ่งสำหรับพวกเธอที่ไร้ที่พึ่งและหลงทางหนังสือที่ใครบางคนทิ้งเอาไว้นี้ก็ดูเหมือนจะเป็นความหวังเดียวพวกเธอนั้นคิดว่าแค่ตามเส้นด้ายความหวังนี้ไปก็สามารถแสวงหาแสงสว่างเพื่อหนีออกมาจากทางตันได้พวกเธอนั้นไม่มีสติมากเพียงพอที่จะรู้ว่านี่คือกับดักที่ทางเอานั้นได้วางเอาไว้แล้วหนังสือแห่งความตายเล่มนั้นก็คือหนังสือแห่งความตายของทางซูบารุไลฮาร์นะครับผมได้เบิกตากว้างพูดออกมาประมาณว่าเป็นไปไม่ได้ไลฮาร์นะผมได้พูดคำว่าเป็นไปไม่ได้อยู่หลายครั้งแต่นั่นก็ไม่อาจปฏิเสธความจริงที่อยู่ตรงหน้าเขาได้หากจะบอกได้เลยว่า ดาบศักดิ์สิทธิ์ไรฮาร์ดนั่นก็คือตัวตนที่ผูกมัดไว้กับโลกดังนั้นแล้วก็ซัตเทล่านั่นก็คือสัญลักษณ์แห่งการสาปแช่งแห่งโลกซึ่งพรอันศักดิ์สิทธิ์กับคำสาปนั้นก็ถือว่าเป็นเหรียญสองด้านกันอย่างชัดเจนซึ่งปัญหาที่ว่าฝ่ายไหนนั้นแข็งแกร่งกว่ามันนั้นไม่ใช่ปัญหาที่ต้องมาขบคิดเลยดังนั้นแล้วก็นอกจากดาบศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จะไม่มีใครหยุดเอาที่นั่งขัดสมาธิอยู่ตรงนั้นได้เอานะผมได้มองข้ามไหล่ของไรฮาร์ดไปยังอีกฟากหนึ่งของทะเลทรายยามค่ำคืนที่ปลายสุดของทิศตะวันออกของโลกไกลออกไปยิ่งกว่าหอคอยนักปราชญ์สัญลักษณ์แห่งการทำลายล้างที่ได้ถาโถมเข้ามาราวกับสึนามิสีดำมันก็คือหัตถ์ของปีศาจที่หล่อหลอมขึ้นจากไอพิษของแม่มดการกระทำอันต้องห้ามนี้จะทำให้แม่มดแห่งความริษยานั้นเข้าแทรกแซงโลกและนั่นก็คือระเบิดเวลาขนาดใหญ่ที่เอานั้นได้ใช้เพื่อต่อกรกับทางไรฮาร์ดเอานะผมได้บอกไปว่าถ้าแกนั้นจะฆ่าข้าก่อนข้านั้นก็จะขัดขืนสุดชีวิตและข้าขอบอกไว้ก่อนเลยนะถ้าแกไม่ไปแล้วก็โลกนั้นจะถูกทำลายอย่างแน่นอนและถึงเป็นอย่างนั้นข้าก็ไม่สนซึ่งไรฮาร์ดนะผมก็ได้ถามกลับไปว่าแกว่าอะไรนะเอานะครับผมก็ได้บอกไปว่าถึงโลกจะถูกทำลายแล้วก็ข้านั้นก็จะไม่ถูกทำลายเพราะสิ่งนั้นไม่ใช่จุดสนใจของข้าเลยซึ่งเอานะผมก็ได้ใช้สายตาที่เฉียบคมฉลาดและกล้าหาญพอที่จะทำให้ไรฮาร์ดนั้นถึงทางตันได้เอานะครับผมยังได้พูดกับไรฮาร์ดอีกว่าไปซะไรฮาร์ดและข้าให้สัญญาว่าข้านั้นจะไม่แตะต้องพ่อของเจ้าไปได้แล้วซึ่งไรฮาร์ดนะผมก็ได้หันกลับมามองเอาและบอกไปว่าเอาอย่าคิดว่าทุกอย่างนั้นจะเป็นไปตามแผนของนายนะหลังจากนั้นไรฮาร์ดก็ได้หันหลังให้แกเอาและพุ่งเข้าใส่ครับผมเงาสีดำที่กำลังพุ่งเข้าหาหอคอยนักปราชญ์เพื่อที่จะหยุดยั้งมือสีดำของแม่มดแห่งความริษยาที่จะพยายามทำลายทุกสิ่งโดยเอานั้นรู้สึกว่าแสงสีเสียงความร้อนและทุกสรรพสิ่งบนโลกนั้นกำลังถูกถอนรากถอนโคนการโจมตีของดาบศักดิ์สิทธิ์กับพลังแห่งการทำลายล้างสีดำของแม่มดได้ปะทะกันก่อให้เกิดสีที่ไม่ใช่ทั้งขาวและดำเป็นเปลวเพลิงที่แผดเผาค่ำคืนให้กลายเป็นเถ้าถ่านมันคือการต่อสู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดและไม่อาจทำลายกันได้ไม่อาจหาผู้ชนะกันได้หลังจากนั้นเองครับผมมังกรศักดิ์สิทธิ์โวกุนิก้าที่ตอนนี้กำลังนอนแผ่หลาอยู่บนผืนทรายมันนั้นได้พูดขึ้นมาว่าข้านั้นได้หลับไปสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างการคำนวณสำเร็จหรือไม่ไลฮาร์ดกับแม่มดนั้นได้ปะทะกันสำเร็จแล้วใช่ไหมแต่เมื่อมันได้สัมผัสถึงแรงกระแทกจากแดนไกลนะครับผมมันนั้นก็ได้รู้สึกได้เลยว่าเจ้าน่ะทำได้ดีใช่แล้วแม่มดแห่งความริษยานั่นน่ะยังไม่สมบูรณ์และทางนักดาบศักดิ์สิทธิ์นั้นก็ไม่สามารถใช้พลังอย่างเต็มที่ได้เพราะไอพิษและอาการบาดเจ็บของเขาสมแล้วที่เรานั้นเดินตามเส้นด้ายแห่งอันตรายมาถึง 130,000 กว่าครั้งเจ้านั่นน่ะยังบินไหวไหมซึ่งมังกรนั้นก็ได้บอกไปว่าบินไหวแต่ว่าได้มีอาการเจ็บคอหน่อยๆและมานานั้นก็ได้ลดลงเป็นอย่างมากแต่การบินออกจากทะเลทรายนั้นมันก็ไม่ใช่ปัญหาเอานะครับผมได้บอกไปว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในระหว่างที่นายนั้นได้หลับไปแล้วก็ไว้ค่อยไปซิงข้อมูลกันอีกทีและตอนนี้เรานั้นไปกันเถอะมังกรโวโกนิก้านั้นลุกขึ้นและมีบางสิ่งนะครับผมพุ่งมาจากแดนไกลด้วยความเร็วสูงมาที่เท้าของเขาโวโกนิก้าและผมได้ใช้หางของตัวเองปัดออกในทันทีซึ่งสิ่งที่พุ่งมาจากแดนไกลนะผมมันนั้นเป็นเพียงแค่หินก้อนเล็กๆเท่านั้นซึ่งก็น่าจะเป็นตอนที่ไลฮาร์ได้กำลังปะทะกับแม่มดแห่งความริษยาเขานั้นได้ขว้างมาทางนี้ซึ่งเอาที่อยู่ภายใต้การคุ้มกันของมังกรนะครับผมเขานั้นก็รู้สึกทึ่งถึงความมุ่งมั่นของไรฮาร์ดเขานั้นไม่เพียงแต่รู้หน้าที่ของตนในฐานะผู้กอบกู้โลกแต่ยังทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจในการที่จะสกัดเขาให้จงได้รู้เหมือนกับว่านักดาบศักดิ์สิทธิ์ที่เอารู้จักคนนี้นั้นจะเป็นคนที่ตื้อกว่าที่คิดและนี่คงจะเป็นอิทธิพลที่เขานั้นได้รับมาจากใครบางคนข้างกายเขาสินะและเอานะครับผมก็ได้ทิ้งประโยคทิ้งท้ายไปว่าข้าบอกแล้วไงเจ้าวีรบุรุษยังไงข้านั้นก็จะชนะถึงแม้จะแพ้เป็นแสนครั้งก็ตามเอานะครับผมได้ทิ้งคำพูดไว้ก่อนที่จะถูกมังกรโวโกนิก้าผมจับแล้วก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ในทะเลทรายยามค่ำคืน แต่ทางนักดาบศักดิ์สิทธิ์ไรฮาร์ดณตอนนี้นั้นกำลังเผชิญหน้ากับราตรีที่มืดมิดยิ่งกว่า เขานั้นยังคงต่อสู้กับทางแม่มดแห่งความริษยา โดยร่างของไรฮาร์ดณตอนนี้ราวกับผู้พลีชีพที่เผชิญหน้ากับสึนามิขนาดยักษ์เพียงลำพัง ส่วนทางด้านทางเอานะครับผมก็กำลังพูดคุยกับทางมังกรศักดิ์สิทธิ์ โดยทางมังกรนะครับผมได้บอกกับเอาไปว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนี้ในขณะที่ไรฮาร์ดกำลังพัวพันกับทางแม่มดแห่งความริษยาน่ะ ถ้าเกิดเราสองคนนั้นทำการลุมโจมตีเขาแล้วก็ไม่แน่ว่าเรานั้นสามารถเอาชนะนักดาบศักดิ์สิทธิ์ได้ไม่ใช่หรือไง ซึ่งเอานะครับผมก็ได้บอกไปว่า ถ้าเกิดว่าทำอย่างนั้นแล้วเรานั้นจะได้อะไร ถ้าไรฮาร์ดไม่อยู่แล้วล่ะก็จะไม่มีใครสามารถปิดฝานรกได้ ซึ่งหมอนั่นรับผิดชอบในหน้าที่ในการเป็นฝาปิด ซึ่งเขานั้นก็บอกไปว่าอันที่จริงแล้วนะตั้งแต่แรกเขานั้นไม่เคยคิดจะฆ่าไรฮาร์ดเลย ถ้าไม่ใช่การโจมตีที่แรงพอจะฆ่าเขาได้ ก็ไม่สามารถสร้างความเสียหายให้แก่เขาได้เลย นักดาบศักดิ์สิทธิ์นั้นก็คือกำแพงสูงที่ยากจะก้าวข้าม และข้าตอนนี้ก็คิดเช่นนั้น และในคำพูดสุดท้ายของเขานั้นนะเขานั้นได้พูดว่าอย่าคิดว่าทุกอย่างนั้นนะจะเป็นไปตามแผน แต่เอาเข้าจริงแล้วนะเรื่องที่ข้าอยากให้เป็นไปตามแผนนั้นนะก็ไม่เคยมีเรื่องไหนสักเรื่องเลยที่เป็นไปได้ด้วยดี แม้ว่าข้านั้นจะผ่านการต่อสู้มามากกว่า 132,044 ครั้งแล้วก็ตาม และข้านั้นก็ทำสำเร็จที่ทำให้ทางไรฮาร์ดกับทางแม่มดแห่งความริษยาน่ะต่อสู้กันได้ แต่ทำไมข้านั้นยังรู้สึกพ่ายแพ้ในจิตใจอยู่นะ และความรู้สึกนี้ก็ไม่เคยจางหาย
Donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ